วันคนละ
เนี่ย อีตัวเนี่ย
ไม่ใช่วันคนใช่ใช่นี่ไง
นี่เห็นเป็นตัวยาวเลยนะนี่
นี่หญิงตัวนี้ค่ะ คุณนี่ไงที่คุณแม่บอก
อ๋อ
เห็นป้าเนี่ยมันมีเขาขึ้นไปเนี่ย แล้วมันมีขาคู่หน้า
อ๋อมันเป็นตัวเล็ก
และขาคู่หลัง
นี่ตอนแรกมองอันนี้เป็นหัวแล้วตัวมันยาวมานี่เอาบอ
ครับผม
นี่มุมนี้นี่เห็นไหมเนี่ยหัวนี่เขาแล้วข้างล่างมันมีหนวดสองหนวดนี่ขาคู่หน้านี่คู่หลังแล้วมันก็มี
แมนตัวนี้ บอแมน
แต่สองตัวเนี้ยคู่กันอยู่นะ
หาง เออใช่มันชนกัน
ต่อแถว ต่อแถวกันอยู่
เออหรือไม่ก็แบบเป็นรั้วก็ได้
เดี๋ยวให้พี่ทิพย์ทายก่อน
เอาวันก็ใช้
ข้างหลังก็ได้
ดีเซฟอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช้
เอาส่วนไหน
พอละพอละเข้าไปตรงนั้นแหละ
นั่นแหละจนภาพสุด
รู้แต่หัวมันชนกันตัวสองตัว
ตรง ผนังนั้นน่ะยิง ผนังอยู่ศอกอ่ะ
มันรูป
นี่บอก
ศอกไส้
คน
นี่บอกอันนี้บอก
ครับผม
เนี่ยเป็นคนแล้วอันนี้เป็นเหมือนรั้วหรืออะไรไม่รู้
ผนังศอกไส้
นี่บอกเอาซ้ำนี่บอก
จ้ะ แมน
ไม่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ อ๋อ อันนั้นอะกวาง
แหมโดดแล้ว
น่ะไม่ใช่กวางเขาเรียกอะไรแพะภูเขา
3เมตร
เออ มันมีหนวดอ่ะ
ภูเขา
อันนี้คน
ไม่ใช่หนวด มันมี
เอ้ย
วาง
<laughs> ทิปลุกอ่ะ
พี่อย่าลุกพี่อย่าเพิ่งลุกพี่อย่าเพิ่งมา เมตรนึง
เอาจากตรงไหนพี่ทิพย์อันนี้เอาไหม
อันนี้มัน 40 6 80เนี่ย
เมตรเดียวเลยเนี่ย
นับยังไงเป็นเมตร20 4,000 ถึง 2,000 ปี
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมครับผม ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับเนี่ย <laughs> ถ้าพันปีขึ้นเนี่ยครับ
ก็เป็น
โอ้ย
ครับผม
เขาก็พูดว่ากูว่ามีวะ
หาผู้ใดเนาะเห็นว่าตรงนี้มีรูปเป็นเหมือนแพะ
อ๋อ ครับผม
ซึ่งแพะหรือเลียงผานะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติในโซนพื้นที่ที่ใน
ครับ
Southeast Asia ของเราอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ที่น่าสนใจก็คือ
ครับผม
เราจะเห็นว่ามีรูปคนตัวใหญ่อยู่หน้าแพะหรือเลียงผาซึ่งอาจจะเป็นการล่าสัตว์
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยค่ะ พวกนี้เห็นไหมมีรูปหมา
อ๋อครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปหมา ซึ่งในโซน บ้านเราค่ะ จะชอบเจอรูปภาพการล่าสัตว์ที่เป็นคนมากับหมา
ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมหมาถึงเป็นตัวที่ใช้กำหนดอายุได้ หมาเนี่ยค่ะ คือเราพบว่าในหลักฐานทางโบราณคดีอ่ะในประเทศใน Southeast Asia เนี่ย คนน่ะที่เป็นการฝังศพแล้วเจอศพร่วมกับศพหมา
ครับ
นะคะ มันจะอยู่ในช่วงหลัง 4,000 ปีลงมาแล้ว แล้วก็จากการเคยศึกษาพวก DNA ของสุนัขในที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะ สุนัขที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เราพบว่าสุนัขพวกนี้มี DNA คล้ายกับสุนัขที่เป็นลูกผสมกับสุนัขป่าที่มาจากทางจีนตอนใต้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นสุนัขมากับคน ปั๊บเราก็สามารถตีความเบื้องต้นได้ว่าตัวภาพเขียนสีพวกนี้น่าจะมีอายุช่วงหลัง 4,000 ปีลงมาแล้ว แล้วพอมีการเลี้ยงสัตว์ประเภทสุนัขอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสังคมที่ คนในสมัยเนี้ยที่วาดภาพพวกนี้น่าจะเริ่มอยู่กันเป็นชุมชนแล้ว ชุมชนเล็กๆ อาจจะไม่ได้แบบเป็นชุมชนแบบหมู่บ้านใหญ่โตอาจจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีการตั้งถิ่นฐานและน่าจะเริ่มทำการเกษตรกรรมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานการทำเกษตรที่เริ่มมีการเพาะปลูกในบ้านเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4,000 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณช่วง
ครับ
4,000 ปีถึง 2,000 ปีลงมา แต่ว่ามันก็จะมีภาพอีกเซตหนึ่งอย่างโซนที่เป็นเขาหินปูนทางจังหวัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พวกนั้นอาจจะเก่ากว่านี้ เพราะว่าเป็นรูปแบบการล่าสัตว์เลยอาจจะอยู่ที่แบบประมาณ 5,000-6,000 ปีได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราเห็นแล้วว่า ภาพเนี้ยมีหมามากับคนแล้วก็แสดงเหมือนการล่าสัตว์อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 2,000 ปีที่นี่นะคะ อายุคร่าวๆ
ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมแบบกำหนดอายุชัดๆเลยได้ไหม ภาพเขียนสีอะค่ะกำหนดอายุชัดเจนยากมาก เพราะว่า คือนักโบราณคดีอะเวลาเราจะกำหนดอายุแหล่งโบราณคดี เราจะใช้พวก คาร์บอน 14 คาร์บอน 14 ในการกำหนดอายุ ซึ่งไอ้พวกนั้นน่ะเราไม่สามารถเก็บจากภาพเขียนสีได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราสะกิดเอาสีไปตรวจอย่างมากก็ได้รู้ว่า สีที่ใช้ทำมีส่วนผสมของแร่อะไรบ้าง แต่มันจะไม่ได้อายุ
ครับ
นะคะ มันก็เลยจะกำหนดอายุตรงจากภาพเลยยาก เพราะฉะนั้นเราต้อง เหมือนศึกษาเปรียบเทียบอะค่ะ ดูว่าภาพมันเล่าเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องราวที่อยู่ในภาพเนี่ยมันสามารถกำหนดอายุได้ประมาณไหน แต่อย่างอันนี้โชคดีว่ามีภาพคนมีภาพหมา
ครับ
ถือว่าไซต์นี้สำคัญมาก มากๆไซต์หนึ่งของประเทศนะคะ แล้วก็ของโลกนะ ไม่ใช่ว่าสำคัญแค่ในพื้นที่นะคะเพราะว่า
ครับผม
ในประเทศไทยอ่ะภาพเขียนสีอ่ะที่เจอคนกับหมา มีไม่ถึง10แหล่งนะคะ จาก 400กว่าแหล่งที่เรามีเนี่ยในประเทศไทยมีไม่ถึง10แหล่งนะคะ
ครับผม
ที่เจอภาพคนร่วมกับหมาร่วมกับการ ล่าสัตว์แล้วเป็นภาพที่เล่าเรื่องแบบเนี้ย ที่เราเห็นว่ามันมีเรื่องราว ไม่ใช่ภาพลายเส้นอย่างเดียวแต่เราเห็นเลยว่ามีภาพสัตว์ ภาพคนที่น่าจะแสดงการล่าสัตว์ด้วยซ้ำ แล้วก็มีภาพคนตรงนั้นอีกคนที่เหมือนมีการแต่งตัว จะเห็นว่าเหมือนมีชายผ้าออกมาจากตรงก้นเขา
ครับ
เห็นปะคะ
อืม
มีหัวมีแขนมีขา แล้วก็จะมีเหมือนชายผ้าออกมาทางนี้เห็นนะคะ แล้วก็จะมีภาพที่แบบเหมือนเล่าเรื่องราวได้ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนภาพคล้ายๆภาพคนอยู่ตรงนี้คนนึง
อัน
เนี่ยคน
นี้คือคนใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่คนตัวใหญ่เห็นไหมคะ
อันนี้
หัว ขา แขน
ตัวหมานั่นอยู่ตรงไหนนะครับ
มาอยู่นี่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
ขึ้น
จะคล้ายๆกับรูปหมา นี่เห็นปะคะ
อ๋อ
มีคล้ายๆหมาแล้วก็ตรงนี้จะมีเหมือนคล้ายๆคนเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถือ เหมือนอาวุธถืออะไรอยู่ในมือ
ไอตัวที่ว่าเป็นสัตว์นั่นอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ค่ะตัวนี้เลย เดี๋ยวนะคะ นี่ อันนี้จะชัดกว่าไหมคะ
ครับ
เห็นไหมคะ มีเป็นเหมือนแพะ
อื
มีเขา แล้วก็มีขาสี่ขา
ม
ขอใกล้ๆนะครับ
เห็นไหมคะ
อื
แล้วก็ตรงนี้ข้างๆมีคนอยู่เห็นไหมคะ
ครับผม ครับ
อืม
คน
คนนี้มันคล้ายๆแบบแบกอะไรอยู่หรือเปล่าครับตัวคนนี้ครับ
ใช่น่าจะถืออะไรอยู่หรือเปล่า
แบบ พวกสัตว์ได้หรือเปล่าครับแบบเอา
โอ้
แบกกลับบ้านเนี่ยครับ <chuckles> ครับผม
ได้นะดู
เออ
อย่างนั้นก็ได้นะเหมือนคล้ายๆเราเวลาเราล่าเสร็จแล้วเราแบกก็คล้ายอยู่นะคะ
ครับผม อ๋อ ครับผม
อันนี้เวลานำเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็สามารถ
พวกหมูหรือเปล่าตัวหมูหรือเปล่า
สามารถ
ครับผม
ใส่ความคิด
ใส่เรื่องราวเพิ่ม
อ๋อครับผม
เห็นใส่สันนิษฐานไปได้
ได้ว่า ตีความเนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นปะคะมันก็จะมีเหมือน
ครับ อ๋อ
ภาพเป็นวงกลมแล้วก็มีลายเส้นอะไรอยู่ข้างในตรงนี้เห็นปะคะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวจะลองแปลงอันนี้ดูว่า อันนี้เหมือนรูปอะไร อันนี้ก็จะเป็นเหมือน วันนี้น่าสนใจนะคะที่เป็นขีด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 เนี่ย
ครับ
เห็นปะคะเป็นชุดชุด จะว่าเป็นมือก็ไม่ใช่เป็นลายขีด
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยบางทีอะค่ะถ้าภาพขีดขีดแบบเนี้ย เกือบเกือบทั่วโลกเลยเขาจะตีความว่ามันคือภาพแบบพวกต้นข้าวต้นหญ้า ซึ่งก็อาจจะแบบตีความแต่อันนี้คือเราไม่เห็นภาพพวกวัวควายอะแต่อย่างถ้าภู
ครับผม
ที่ผาแต้มอะค่ะที่เขาจะมีภาพขีดขีดเป็นอย่างนี้ชุดๆเป็นเซตเซตเซตแล้วก็แต่เขาจะมีควายอย่างเงี้ยเขาก็ตีความว่าเป็นภาพการทำนา
ครับ
เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกภาพลายเส้น ก็จะเป็นภาพลายเส้นเป็นชุด เหมือนเป็นใบไม้หรืออะไรอย่างนี้ก็คล้าย
ครับ
พวกใบเฟิร์นพวกอะไร
ยืนตรงนั้นอย่าเผลอนะ
คือบางทีเวลาเราดูภาพเขียนสีมันเราก็ต้องใช้จินตนาการว่า
ครับผม
เราจะจินตนาการว่าอะไรอาจจะจริงๆแล้วสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องนี้เลยก็ได้จริงๆอะเราอาจจะคิดไปเองว่ามันเป็นภาพสัตว์หรืออะไรอย่างนี้เลยก็ได้จริงๆก็ต้องแล้วแต่คนตีความหรือมุมมองเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราตีความด้วยการที่เปรียบเทียบกับหลักฐานทางโบราณคดีอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราสามารถ กับเปรียบเทียบว่าเราเห็นภาพคืออย่างเงี้ยภาพลักษณะเนี้ยค่ะในโซนอีสานในโซนเทือกเขาเราอะค่ะมันมีอยู่ประมาณ150กว่าแหล่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปดูซ้ำๆซ้ำๆเราจะเริ่ม
อ่า
รู้แล้วว่าภาพสไตล์ประมาณเนี้ยเขาเขียนเป็นรูปอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราที่เรากำหนดว่า4,000 ปีก็คือว่าไอ้พวกหลักฐานบนพื้นราบเนาะมันก็จะเริ่มพัฒนาการขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
บนพื้นราบอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็แสดงว่าคนเขาก็เริ่มเข้ามาในช่วงนั้นเขาก็อยู่ข้างอาจจะอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาทำอะไรบนนี้อะไร
พิธีกรรมหรืออะไร
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
เงี้ยค่ะ
ภาพเขียนสีเขาทำไว้เพื่ออะไรคะ
คือภาพเขียนสีเนี่ยมันตีความยากมากเลยว่าไว้ทำไว้เพื่ออะไรนะคะเพราะว่าคืออย่างออสเตรเลียอย่างเงี้ยเขาโอเคออสเตรเลียแอฟริกาโอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสามารถตีความได้เพราะว่าคนในปัจจุบันที่เป็นชนเผ่าอย่างพวกอบอริจินอย่างเงี้ย เขายังวาดภาพเขียนสีอยู่ซึ่งถ้าพวกอบอริจินเนี่ยเขาวาดภาพเขียนสีเนี่ยเพื่อเป็นการถ่ายทอดความฝันเขาบอกว่าเวลาเราฝันเวลาคนเราฝันนะคะก็คือบรรพบุรุษอะมาเล่าเรื่องราวความฝันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดเรื่องราวที่เขาฝันเนี่ยลงมาเป็นภาพเขียนสี หรืออย่างพวกกลุ่มชนเผ่าทางฟิลิปปินส์ทางมาเลเซียเขาก็ยังวาดภาพเขียนสีอยู่เขาเป็นการแสดงสัญลักษณ์ถึงการเหมือนบูชาบรรพบุรุษ เหมือนเป็นจุดที่สื่อระหว่างบรรพบุรุษ กับเขาอย่างนี้ค่ะแต่ว่าบางพื้นที่ที่เป็นรูปมืออะค่ะอย่างที่ในอินโดนีเซียเขาพบว่าไอ้รูปมือมันเป็นการแทนสัญลักษณ์ของการแสดงการเข้ามาถึงแหล่งเหมือนหนึ่งเป็นการจับจองพื้นที่ว่าตรงพื้นที่เนี้ยฉันเป็นเจ้าของนะ กับสองก็คือเป็นการบูชาบรรพบุรุษเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าถ้ำพวกเนี้ยค่ะเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกหลังความตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาวาดภาพเขียนสีหรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นการทำพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเชื่อมหมอผีในสมัยนั้นนะคะเหมือนจ้ำเหมือนคนทรงเนี่ยก็คือมาทำพิธีเพื่อเหมือนติดต่อระหว่างโลกปัจจุบัน กับโลกหลังความตายหรือว่าบรรพบุรุษที่อยู่ในพื้นที่นี้เพราะสังเกตว่าเวลาเราเจอจุดที่เป็นภาพเขียนสีอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าหินมันน่าแบบมีลักษณะเป็นเพิงที่แบบหลบแดดหลบฝนได้แต่ว่าเวลาเรามองหันหลังกลับไปเราจะมองว่า แหล่งที่เป็นภาพเขียนสีเกือบทั้งหมดจะเปิดไปหาพื้นที่โล่ง
ครับ
อย่างอันเนี้ยเนี่ยลองหันกลับไปด้านหลังถ้าจินตนาการว่าสมัยก่อนต้นไม้แบบไม่ได้สูงอย่างนี้นะ
ครับ
เรามองเห็นเราจะมองเห็นวิวข้างล่างเห็นไกลเขาบอกว่าการที่จุดที่เขาเลือกภาพเขียนสีที่มองเห็นพื้นที่ด้านล่างอ่ะเพราะว่าเวลาประกอบพิธีกรรมสมัยก่อนอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ขึ้นมาประกอบพิธีกรรมได้อาจจะเป็นพวกผู้นำชุมชนหมอผีคนที่เป็นแบบเหมือนผู้นำในชุมชนอย่างเงี้ยประกอบพิธีอยู่บนนี้
จะโล่งเลยนะครับเนี่ยมองเห็นไกลมากครับจุดนี้ครับผม
มีเครื่องดนตรีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคนที่อยู่ด้านล่างพื้นราบที่อยู่ชุมชนบริเวณเนี้ยอาจจะได้ยินเสียงหรือเหมือนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีด้วยได้อย่างนี้ก็มี
ครับ
ก็จะตีความไปว่าจริงๆมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละถ้าคิดง่ายๆก็คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนสมัยโบราณแสดงออกเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าติดต่อกับโลกหลังความตายหรือติดต่อกับ สิ่งเหนือธรรมชาติอื่นๆอย่างผีฟ้าผีแถนหรืออย่างสมัยปัจจุบันเราเรียกผีฟ้าผีแถนอาจจะแบบติดต่อสวรรค์อย่างเงี้ยค่ะ แต่สมัยก่อนอาจจะไม่ได้เรียกเป็นสวรรค์อาจจะเป็นเหมือนผีฟ้าผีแถนที่แบบดลบันดาลให้เกิดฝนเกิดน้ำแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยสิ่งเหนือธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเหมือนจุดที่เชื่อมระหว่างโลก ปัจจุบัน โลกหลังความตายสวรรค์ เนี่ยค่ะเขาจะเห็นเนี่ยอย่างอันนี้ชัดเจนถ้ำนี้จะชัดเจนว่า หน้าผาเปิดรับไปทางนี้แล้วก็เรามองเห็นวิวภูมิทัศน์ด้านล่างชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีอะไรถามไหมคะถาม
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพ
โอ้โหครับ
นี่บินมาเพื่อมาศึกษาหรือกำหนดอายุจากสีพวกนี้ได้มันอาจจะอย่างน้อยเหลือไว้ให้ลูกหลานเราอนาคตได้ศึกษาอาจจะ
ครับ ครับ
ทำอะไรได้มากกว่านี้
แต่ส่วนมากนี่ คนโบราณเนี่ยเขาจะเอาอะไรครับแบบเป็นยางไม้หรือเปล่าครับพวกนี้ที่ว่ามาเขียนอย่างนี้
อ๋อสีใช่ไหมคะสีเนี่ยเขาจะเอาจากแร่
ครับผมพวกสีเนี่ย
มันจะเป็นเหมือนแร่เหล็กชนิดหนึ่งเรียกเฮมาไทต์ นะคะเป็นสีแดงเป็นก้อนแร่สีแดงอย่างเงี้ยค่ะเป็นหินสีแดงหินสีแดง
ครับ
ถ้าอย่างบ้านเราถ้าอย่างโซนอีสานเนี่ยก็จะอยู่ตามพวกดินลูกรังมันจะเป็นก้อนแดงๆ
ครับผมอ๋อ
แข็งๆเขาก็จะมาฝน
ครับ
ค่ะฝนเสร็จทีเนี้ยส่วนผสมที่ฝนผสมลงไปในสีเราไม่รู้นะคะเพราะว่ายังไม่เคยมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์แบบจริงจังแต่ว่า มันมีการศึกษาเปรียบเทียบบางชนเผ่าที่เขายังวาดภาพเขียนสีเขาจะผสมเลือด
ครับ
อะค่ะเลือดสัตว์ เลือดไก่หรือเลือดที่ใช้เลือดของสัตว์ที่เอามาประกอบในพิธีอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยางไม้ผสมรวมกันแล้วก็เขียน ค่ะ ส่วนตัวพู่กันที่เขาใช้เขียนนะคะเขามีศึกษาไว้ก็คือเหมือนเขาเอาเปลือกไม้ค่ะมาทุบ
ครับ
แล้วก็มีบางที่เขาก็ใช้ขนสัตว์เป็นเหมือนแปรงไอ้พู่กันนะคะเขียน คิดว่า โซนนี้นะคะน่าจะเจออีก 20-30เจอแน่ๆสบายๆเจอแน่ๆค่ะยังไงก็เจอถ้าลองได้มีไซส์หนึ่งแล้วรอบๆเนี่ย
ครับผม อืมครับผม
ในรัศมีสัก2 กิโลเนี่ยลองเดินเนี่ยอย่างนี้
อ๋อครับ
ถ้าลองเดินเดินสำรวจเดิน ส่องเดินเนี่ยค่ะอย่างที่นี่เจอนานยังคะ
ตัวนี้ ชาวบ้านเนี่ยแหละครับเจอนานแล้ว
รู้จักกันนานแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เพิ่งมาบูมตอน
ตอนมา
มาเที่ยวภูผาด่าง
ผาด่างนี่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวป้ายอะค่ะถ้าสมมติว่า เปลี่ยนสมมติภาษาอังกฤษอะค่ะอาจจะเขียนว่า rock painting ก็ได้
อ๋อครับผม
แต่ว่าอันนี้ที่เขียน ancient painting ไม่ผิดใช้ได้เหมือนกันแต่อาจจะเขียน
ครับผม
rock painting rock art อย่างเงี้ยได้
ครับได้แก้ไขครับผม
เขามีคำเฉพาะ
เขามีคำเฉพาะที่เหมือนเวลาถ้าอยากโปรแต่อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนป้ายนะคะหมายถึงว่าถ้าเราอยากโปรโมทเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะว่า
คำครับผม อ๋อครับผม
มันจะมีกลุ่มคนที่ฝรั่งที่เขาจะชอบเที่ยวภาพเขียนสีโดยเฉพาะเลยเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันในโลกเขาก็จะตะเวนเที่ยวกัน
ครับผม
อย่างอันนี้ถ้าเป็นที่ท่องเที่ยวเงี้ยเขาก็จะอยากมากัน ของ